Club Friday Show.
ถึงขั้นทาบทามผู้ใหญ่ไปขนาดนั้นนะคะแล้วทำไมถึงไปต่อไม่ได้ล่ะคะ
ครับ สาเหตุมันเกิดจาก พอเราพอเราต้องแยกกันไปต่างคนต่างทำงาน
อืม
แยกกันไปต่างคนต่างใช้ชีวิตอะไรเงี้ยครับคือว่าตอนแรกอะอยู่ด้วยกัน
อืม
แต่พอเหมือนเขาเริ่มที่จะ มีชีวิตของตัวเองมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่เราเคยได้สิ่งที่เราเคยมีหรือบางทีอาจจะเป็นที่เราเองก็ได้ที่
อืม
ที่เราดันมองความสุขที่เราเคยมีด้วยกันน้อยลงมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราคงไปด้วยกันไม่ได้บทที่มันยากที่สุดคือบทที่เราจะต้องโทรไปบอก คนเหล่านั้นที่เราเคยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมางานเราหน่อยนะอะไรเงี้ยเนี่ยคือเป็นจุดที่ยากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
แล้วโทรบอกพี่ฉอดว่า
อืม
มันไม่บอก
ไม่ได้บอก
อ้าว แล้วพี่ฉอดก็ล็อกคิวไว้เฉยๆ
อยู่มันก็เงียบไป่
ล็อกใช
คิวยังล็อกอยู่เลย
<laughs> ในวันวัน
ในวันวัน
ในวันวัน เลือกวันได้แบบนะ
เรื่องวันใช่
ลางสั่ง
ตอน
ใช่
และในตอนนั้นเราเราได้ลองพยายามไหมคะว่าเฮ้ยมันอาจจะแค่
ลางบอกเหตุ
พยายามแล้วพยายามแล้วครับไม่รอดเราพยายามแล้วก็ไม่รอดเหมือนกันไม่รอดจริงๆ
ช่วงเวลาหนึ่ง
มองสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่อยากบอกว่าครั้งแล้วครั้งเล่านะคนเรามันมีสิทธิ์ผิดพลาดในความรักได้เสมอ
ฮะ
นะครับเพราะว่ามันมีตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้เยอะมากแต่จากครั้งนี้เช่นกันครั้งที่เราเข้าใกล้กับการแต่งงานซึ่งเป็นความฝันของเรา เรา เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้บ้าง
เอาว่าอย่างแรกเลยคือ ให้เวลากับมันมากกว่านี้อีกหน่อยนึงดีกว่า เราอย่ารีบ
พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็รีบอีก
ก็เป็นประเภทแบบ
ก็ป่าบอกว่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็รีบอีกก็เกรงใจไหนๆก็ล็อกคิวแล้วใช้คิวเดิม
ใช้คิวเดียวแล้วกัน
ใช้คิวเดิมแล้วกัน
ตอนนี้ก่อนจะถึงในวันวันเนี่ย
ได้วันไหน
ถ้าสมมุติว่า จะแต่งงานอย่างเงี้ยปกติเขาต้องคุยกันว่าจะอยู่ยังไง อยู่บ้านอยู่บ้านใคร
อืมอืม
ซื้อที่ปลูกบ้านหรืออยู่คอนโด ที่ชั้นบ้านเธอเราจะแม้แต่เรื่องเงินว่าจะแบ่งยังไงหรือโอ้มันมีเรื่องที่ต้องวางแผนกันเยอะมาก
ใช่คุยกันหมด
เราคุยกันไหม
คุยกันหมดเลยครับคืออยู่บ้านออฟอยู่แล้วหรือหรือถ้าเกิดว่าอยากจะอยู่คอนโดที่มันใกล้ใกล้ที่ทำงานเราก็มีเราก็มีคอนโด คือออฟไปเป็นเป็นประเภทแบบออฟอยาก
อืม
ออฟอยากได้พ่อบ้าน
อืม
เป็นคนเลว แต่คืออยากได้อยากได้พ่อบ้านอยากได้พ่อบ้านคือคนที่อยู่กับเราได้ตลอดเวลา
อื
อืม
เข้าใจไหมฮะ
ม
ค่ะ
คือไม่ต้องทำอะไรรอดูแลเราอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
เหมือนฉันออกไปทำงานแล้วเธออยู่ดูแลฉันนะ
อยู่ใช่เธออยู่ดูแล
ฉันกลับบ้านมาฉันจะเห็นเธอยืนยิ้มอยู่
ใช่ใช่อยากออฟแบบเป็นจินตนาการภาพเป็นอย่างนั้นไง
พี่ว่าบางทีบางอย่างเป้าหมายอะค่ะอย่างเช่นแบบไม่ได้สิรักทุกคนต้องมีคำว่าแต่งงานแต่จริงๆแล้วต่อให้ไม่ถึงตรงแต่งงานอะตอนอยู่ด้วยกันสองคนอะมีความสุขหรือเปล่าอันนั้นสำคัญมากเลย
ใช่ใช่ครับ
หลายครั้งที่เราไปบอกว่าเป้าหมายได้แล้วล่ะไอ้ต้องเป็นเป้าหมายแน่ๆมันเลยกดดันทั้งสองฝ่ายมันเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
หรือแม้แต่อยากได้พ่อบ้านอะบางทีมันอาจจะเป็นความคิดของเราหนึ่งฝ่ายเนอะแต่เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแล้วเขาคาดหวังว่าแต่งงานแล้วเขาจะมาเป็นพ่อบ้านเลยหรือเปล่า
ต้อง ให้เราเหรอใช
แล้วเขาอ่ยากเป็นพ่อบ้านไหมเอาจริงๆตอนนั้น
อ่า
เราพยายามยัดเยียดว่าเธอก็เป็นพ่อบ้านสิเธอก็เป็นพ่อบ้านสิเธอก็เป็นพ่อบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
พยายามครอบงำเขาอยู่ว่า
ใช่ครอบงำเขา
จงอย่าเป็นสะกดจิต
ใช่แล้วแล้วแล้วตัวตัวเขาเองก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
เขาก็ไม่พร้อมที่จะมาเป็นพ่อบ้านให้เรา
อืม
แล้วเราเองก็ เหมือนเหมือนไปบีบเขามาก
อืม
พอเราไปบีบเขามากปุ๊บมันก็เลยทำให้ก็ต้องเลิกกันไปโดยปริยาย
อย่างที่บอกแหละความคาดหวัง
ใช่
ค่ะค่ะ
และครั้งนี้ถือว่าเราอกหักไหม
ก็อกหักนะครับ
หักมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาไหมคะ
หักมากกว่าเพราะว่า
มันดูมันมันดูมี
อายด้วย
<laughs> อ๋อต้องโทรไปบอกทุกคนด้วยอ่ะค่ะค่ะ
ใช่ ใช่ อกหักมากกว่าเพราะว่ามันมันอายด้วยตรงที่ว่าเราเราโทรไปเราต้องโทรไปบอกทุกคนว่า เอ้ยเรา cancel เราคืนคิวนะ
แล้วตอนนี้ล่ะคะเราหัวใจแข็งแรงมากขึ้นจากเดิมหรือยัง
ก็ตอนนี้พอพอพอเป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ยครับก็เหมือนอยากจะอยู่กับโลกนี้ให้มันผ่านไปก่อน
อืม
ไม่ได้รีบว่าจะต้องจะต้องมีความรักแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะครับคือถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาแล้วแล้วเขาเข้าใจ
อืม
โรคนี้อาการแบบนี้กับสิ่งที่เราต้องต้องเจออะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้ปิดตัวเองถ้าเกิดเจอคนที่เขาเข้าใจเรา
ค่ะด้วยความที่น้องก็ดูไม่ใช่บุคคลธรรมดาคือแบบว่าหนึ่งเป็น
อืม
ใช่
คนที่อยู่ในสปอตไลท์
ครับ
อ่ะเป็นคนที่ก็มีความพร้อมในความเป็นออฟ มีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายน้องรู้สึกยังไงหรือว่าต้องคัดกรองยังไงอะ
ณตอนนี้มันกลายเป็นว่าไม่มีใครเข้ามาเลยพี่อ้อย มันกลายเป็นแบบว่า
อืม
เขา เขามองเห็นภาพเราด้านเดียวอะ ภาพเราที่เรามีมีความตลกโปกฮา
อืม
มีความเป็นแบบ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่พร้อมที่จะแบบ ที่จะเข้ามาเจอคนที่ ค่อนข้างชัดเจนมากๆกับการแสดงออกของของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ค่ะค่ะ
อย่างเช่น มีบางความรักที่เรารู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจความเป็นคนสาธารณะของเรา
มี
เช่นในมุมไหนเหรอที่เรารู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจแล้วมันถึงกับเป็นปัญหา
เวลาครับแล้วก็ บางทีคนคนที่เข้ามาเป็นแฟนเราอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้พร้อมที่จะแบบ ไปไหนมาไหนแล้วคนจับจ้อง
อืม
อืม
เพราะว่าออฟก็เป็นออฟเป็นคนประเภทที่ว่าเราไปไหนแล้วเราก็ skinship ตลอดเวลา
อืม
อืม
แล้วคนบางคนเขาก็ ไม่พร้อมที่จะแบบ ทำแบบนั้น
คือแบบเดินไปกับเราแล้วดันเป็นคนสาธารณะแล้วก็ควงแขนก็จะปึ๊กปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ย
เราเป็นคน ใช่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 ออฟเป็นคนปกติคือ ออฟมองว่าทุกครั้งที่มีแฟนอะไรเงี้ยครับไม่อยาก ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าแบบว่าเขาถูก เขาถูกทิ้งไว้ข้างหลังแล้วก็เดินเหมือนเราเดินนำหน้าแล้วเขาต้องเดินตามเราอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือออฟรู้สึกว่าออฟเป็นคนที่อยากให้เขาอะรู้สึกปลอดภัยแล้วก็รู้สึกว่าเราอะให้เกียรติเขานะอะไรเงี้ยครับ
อืม เคยคุยกันเรื่องพวกนี้ก่อนเริ่มต้นความสัมพันธ์ไหมว่าแบบรู้ใช่ไหมว่าเดินไปกับฉันน่ะยังไงก็คือฉันนะอย่างเงี้ยเธอโอเคไหมฉันจะโพสต์รูปเธอแล้วนะเธอโอเคไหมหรือไม่โพสต์อะฉันโพสต์แล้วนะ
คุย ใช่ งั้นโพสเลย
อื
<coughs> เอาเป็นอย่างนี้โพสเลย
ม อ๋อเหรอ
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้ปรึกษาไม่ได้บอกด้วย
ค่ะ
เอาโพสเลยจนบางทีแบบคน
เคยมีปัญหาไหม
มี
อืม
พอโพสเลยปุ๊บคือเหมือนเราเป็นประเภทแบบว่าเราอยากให้คนรู้ว่าเรามีความรักนะเรามีเราเรามีแฟนนะ
อืม
มันเป็นเรื่อง
เขาก็ไม่เข้าใจ
มันเป็นเรื่องเดียวกันแต่มันแล้วแต่มุม
ใช่ครับ
ซึ่งพี่เข้าใจว่าออฟพยายามให้เกียรติเขาว่านี่ไงฉันรักเธอฉันบอกกับคนอื่นหมดเลยนะว่าเรารักกันแต่เขาเองอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวสิอย่าพึ่งดี
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
มันก็เป็นไปได้
<coughs> ใช่ครับ
นะคะแล้วออฟปองศักดิ์เวลามีความรักทีหนึ่งไอจีเขาหวานจริงๆนะ <laughs> คือต่อให้ไม่ได้ตั้งใจตามเวียว
ขนาดบางทีไม่ได้ตั้งใจตามบางทีแบบเลื่อนมันผ่านจะแบบ
<laughs> ไปขนาดนั้นแต่ก็จะรู้ว่าน้องมีความสุข
ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะพี่ว่าก็สองกระแสนะสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์บางคนก็จะบอกว่าโอ๊ยลงซะแบบนี้เลยเดี๋ยวถ้าเกิดอนาคตจะยังไงแต่พี่กลับรู้สึกว่าออฟเองรู้สึกว่าก็ฉันแค่ซื่อสัตย์กับความรักของฉันและความรู้สึกของฉัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆก็ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรผิดเลยก็เป็นคนชัดเจน
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
อืมรักก็รักเลิกก็เลิกมันก็เป็นไปตาม
แล้วเขาก็จะพูดตรงๆทุก
เป็นธรรมดาใช่
วิถี
ครั้งนะเขาก็จะไม่เคยแบบไม่ใช่กลัวเสียน้องเสียหน้าไม่
ใช่
อืม
ก็เหมือนที่ออฟบอกอะโทรไปบอกว่าไม่แต่งแล้วนะก็ท
ใช่ ก็ทำก็ต้อง
อืม
ำแต่จริงๆไม่ว่าจะยังไงก็ตามทีพี่ก็อยากให้น้องมีความสุขกับทุกอย่างที่ทำเอาจริงๆนะรู้จักออฟมาหลายเวอร์ชันแต่ไม่เคยเจอออฟในเวอร์ชันที่นั่งคุยกันในวันนี้
ทำ อืม
พอออฟพูดว่าเอ้ยเรามีความอ่อนแอในเรื่องไหนเราเป็นซึมเศร้านะอย่างน้อยวันนี้พี่ว่าหลายๆคนที่ดูอยู่จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้กันไปได้
ครับ
และบางคนเองมีตั้งแต่ไม่รู้ตัว
ใช่
สองคนข้างๆไม่ได้ยอมรับจนกระทั่งไม่กล้าบอก นะคะวันนี้คงได้เห็นนะคะเขาเป็นออฟปองศักดิ์ที่ยอมรับว่าก็เป็นซึมเศร้าไงแล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการรักษาเพราะอยากจะกลับมามีความสุขให้ได้เหมือนเดิม
ใช่ครับเราจะบอกว่าคือต่อให้ต่อให้มีสัญญาณหรือไม่มีสัญญาณถ้าถ้าเกิดเรามีความรู้สึกแปลกไป หรือว่ามีความคิดที่มันแปลกไปจากสิ่งที่เราเคยเคยเป็นอะไรเงี้ยเอาว่าการไปปรึกษาหมออ่ะไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับ
อืม อืม
ไม่ใช่เรื่องคือสิ่งที่ออฟ สาเหตุที่ออฟออกมาพูดใน ในโซเชียลของตัวเองอ่ะ หนึ่งคือออฟอยากให้ทุกคน ที่เขามีความสงสัยอยู่ในตัวเองว่าเราเป็นหรือเปล่า
อืม
หรือบางทีแบบว่าความคิดความความคิดความรู้สึกอะไรที่มัน ที่มันแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยเป็นอ่ะมันโผล่ขึ้นมา เอาว่าลองไปปรึกษาแพทย์ดูไม่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยครับอืม
อืม
ซึ่งจริงๆมันมีแพทย์หลายแขนงอย่างที่เราเคยคุยกันในรายการด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งจิตแพทย์และนักจิตบำบัด
ใช่
มันมีหลายส่วน
ใช่ คือตอนแรกออฟเคยออฟออฟเคยไปที่นักจิตบำบัดแต่ว่ามันก็จะมีอีกหนึ่งตัวละครที่อยู่ในหัวเราอะ <coughs> เหมือนเหมือนพูดกับพูดกับตัวเองในขณะที่คุยกับนักจิตบำบัดอยู่ตลอดเวลาว่า ฉันเข้าใจในสิ่งที่เธอพูดหมดแหละ
อ
อืมใช่ใช่
ื มอืมอืม
ฉันรู้เนี่ยฉันรู้หมดแหละว่า
ใช่
ซึ่งก็เชื่อว่าออฟเข้าใจด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมเดาได้ด้วยซ้ำว่าเขาจะพูดอะไร
ใช่
อืม
มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอถึงจุดที่มัน <coughs> ยากเกินความสามารถของตัวเราเองอ่ะ
อืม
เราก็เลยต้องไปหาหมอดีกว่า
ต้องจิตแพทย์ด้วยและนักจิตบำบัดด้วย
ใช่ใช่ครับขอบคุณครับ
นะคะเหมือนที่มีคนเคยแชร์ค่ะที่เป็นคุณหมอแล้วเขาบอกภรรยาเขาเป็นซึมเศร้าอ่ะเขาพูดเลยว่าเขาไม่สามารถยกตรรกะอะไรที่สามารถจะอธิบายให้กับคนทั่วๆไปให้มาใช้กับภรรยาเพราะเขาบอกว่าตอนภรรยาไม่ได้ดาวเนี่ยเขามีตรรกะในการใช้ชีวิตได้ดีกว่าผมอีก
ใช่ ใช่
แต่พอถึงวันที่เขาดาวปั๊บมันเหมือนเขา control ตัวเองไม่ได้จริงๆ
ถูกต้องครับ อยากจะส่งข้อความไปหาแม่ว่าเราเริ่มเข้าใจในการสูญเสียละจะพยายามเข้มแข็งแล้วก็ผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านี้ไปให้ได้ครับ
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก